สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะมากินมาม่าเผ็ดเกาหลีนะคะ นี่เลยเป็นมาม่าเผ็ดนี่เลยเป็นมาม่าเผ็ด
นี่เลย เป็นมาม่า
เผ็ดเกาหลีรสดั้งเดิมนะคะเอาตัวนี้ก่อน safe safe เดี๋ยวกลัวเผ็ด ไม่กล้ากินเผ็ดคูณสอง ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยกินเผ็ดเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวเราไปต้มมาม่ากันเลยดีกว่า ไป นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาต้มมาม่ากันเลย อุ้ยร้อน โอเคค่ะ เดี๋ยวรอมาม่าสุกนะคะ
Okay.
ฟริวโอเคค่ะทุกคนมาม่าของเราก็ได้ที่แล้วนะคะ ดูต้มดิ คือแบบอือหือ ต้มนานมากอะเกินห้านาทีแล้วมั้งเนี่ย เส้นแบบ เกือบเละอะ เหมือนจะเละแล้วอะเส้นอะ โอเคเดี๋ยวเรามาใส่เครื่องปรุงกันเลยดีกว่าเนาะ
Okay.
โอเคค่ะทุกคนมาม่าของเราก็ได้มาแล้วนะคะนี่เลย คือแบบต้มแบบจนเส้นแบบเละเลยอะโอเค ก็จะมีเหมือนเดิมค่ะนี่ก็จะเป็น งากับสาหร่ายนะคะแล้วก็ซอสพริก โอ้โห ทุกคน ไม่ได้กินมาม่าเผ็ดนานมากเลยอะ อือหือเส้นคือแบบอืดหมดแล้วอะ อือหือกิน เอ ใส่ นี่เลย งากับสาหร่ายนะคะ ใส่ลงไปเลย โอเคค่ะทุกคนก็จะได้มาแล้วนะคะ นี่เลยค่ะมาม่าเผ็ด ของเรานะคะทุกคนค่ะหลังจากที่ไม่ได้กินมานานมากแล้วเราก็จะมากินกันนะคะว่ามันจะเผ็ด ไหมนะคะ อร่อยค่ะ ยังยัง เดี๋ยวถือกินอีกแล้ว ถือกินเลยดีกว่า เดี๋ยวมันไม่เห็นนะคะ
Okay.
อือหือ เส้นยางอืด ไม่เห็นเผ็ดเลยอะ เผ็ดตรงไหน ไม่เห็นเผ็ดเลย ร้อนค่ะ คือแบบ อื้อหือ อย่างร้อนเลยอะ เอาจริงก็เผ็ดนะคะทุกคน แต่ทำไมหลังๆมามันเผ็ดวะ คำแบบนี้เลย อื้อหือ แรงเผ็ด เฮ้ย ทุกคนคะ อันนี้คือนมสดวานิลานะคะ ขอกินน้ำก่อน นมสดวานิลานี่อร่อยมาก ดู นมสดวานิลาปั่นนะคะทุกคน อร่อย เผ็ด เย็นมากเลย หูย ยิ่งกินยิ่งเผ็ดแล้วทุกคน ทำไมยิ่งกินอันนี้มันยิ่งเผ็ดวะ เผ็ด ขอพักก่อนทุกคนไม่ไหว แล้วจะกินคูณสองได้ไหมเนี่ย กะว่าจะกินตัวนี้แล้วก็จะไปกินคูณสองต่อ นมสดวานิลาปั่นอร่อยมาก นี่มากินมาม่าเผ็ดหรือมากินน้ำปั่นเนี่ย โอเคเดี๋ยวเราต่อกันเลยดีกว่า
Okay.
โอ้ยทุกคน เผ็ดมากเลย เผ็ด หมดปาก ทุกคนคะ หยุดกินน้ำไม่ได้เลยอะ อืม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  ดีนะคะทุกคน เหลือแค่นี้นิดเดียวเอง มันจะกินไม่ได้แล้วอะ เผ็ด ไม่น่ากินน้ำเลย กินต่อไม่ไหวเลย เผ็ดเข้าไปในคอเลยอะทุกคน กินจะหมดละมาม่าเผ็ดยังไม่ถึงไหนเลย คนคะ เผ็ดมาก กินไม่ไหวแล้วจ้า แสบคอ กินไหวปะเนี่ย โอเค อืม กินทีละเส้นได้ไหมอะ ตอนนี้เวลาสี่ทุ่มค่ะ มันดึกอีกแล้วค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคนคำนี้นะคะ ย่างเผ็ด ตอนนี้เขาฮิตมาม่าเผ็ดที่สุดในโลกใช่ไหม ก็อยากจะเอามารีวิวอยู่นะ แต่ดูกินอันไอตัวนี้แล้วคือแบบขนาดไอตัวธรรมดาแค่นี้ยังเผ็ดขนาดนี้เลย แล้วจะกินเผ็ดที่สุดในโลกได้ไหมเนี่ย กินเผ็ดไม่ควรกินน้ำนะคะทุกคน เพราะว่ายิ่งกินน้ำมันก็ยิ่งจะทำให้เราเผ็ด เหมือนเมื่อกี้อะ เผ็ดมาก โอเคค่ะทุกคน คำสุดท้ายแล้วนะคะ
Okay.
หมดแล้ว ทุกคนคะกินหมดเกลี้ยงเลย คลิปนี้ไม่เห็นน้ำตานะ โอเคค่ะทุกคนก็หมดไปแล้วนะคะ ก็ ถ้าใครอยากกิน ไอตัวมาม่าเผ็ดตัวนี้ นี่นะคะ ใครอยากกินก็ ไป ไปหาซื้อได้ที่เซเว่นทั่วไปนะคะทุกคน โอเค อยู่กินน้ำไม่ได้แล้วเผ็ด โอเคค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ถ้าคลิปต่อไปอยากให้ทำอะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้นะคะ
Okay.
คลิปนี้ก็จบไปแล้วนะคะทุกคน เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ